เมื่อมหาเศรษฐีต้องการดัดสันดานลูกๆทั้ง3ที่มีนิสัยฟุ่มเฟือยใช้เงินไม่รู้จักคิดเขาจึงแกล้งล้มละลายและพาลูกๆไปอยู่ในสลัมให้หางานทำเลี้ยงตัวเอง We Are the Noble ปี 2013 หนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับครอบครัวที่โคตรรวยครอบครัวหนึ่งในเม็กซิโกซึ่งประกอบไปด้วยเจอร์มันผู้พ่อและลูกอีก3คนคนโตคือบาร์บี้คนกลางฮาวีและน้องคนสุดท้องชาลีพวกเขาต้องกำพร้าแม่ครับเพราะไม่กี่ปีที่ผ่านมาเธอได้เสียชีวิตไปด้วยปัญหาสุขภาพและสิ่งที่เธอเหลือเอาไว้ให้ลูกๆของเธอก็คือมรดกจำนวนมหาศาลนั่นเองดังนั้นพวกเขาจึงโตมาบนกองเงินกองทองโดยไม่จำเป็นต้องทำงานเลยตลอดชีวิตก็ยังได้และถ้าถามว่าเจอมันผู้พ่อไม่อบรมสั่งสอนเลยหรือไงก็ต้องตอบว่าใช่ครับวันๆเนี่ยเขาเอาแต่ทำงานจนไม่มีเวลาคอยดูแลเอาใจใส่ลูกๆเลยและเขายังคิดถึงเมียของเขามากเขาคิดว่าลูกๆยังคงเสียใจกับการจากไปของแม่เขาก็เลยปล่อยให้ลูกๆสนุกกับชีวิตเพื่อเยียวยาจิตใจครับแต่เขาคงไม่รู้ว่าลูกสนุกสนานเกินไปหน่อยจนทำให้พวกเขาเริ่มนิสัยเสียพวกเขาทั้งจัดงานเลี้ยงอย่างฟุ่มเฟือยซื้ออะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการบินเจ็ตส่วนตัวไปเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนๆอยู่หลายครั้งและใช้เงินอย่างไม่รู้จักคิดกันเลยทีเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งผู้พ่อเนี่ยเริ่มคิดว่าสักวันจะต้องให้ลูกมารับช่วงต่อธุรกิจของเขาแต่ในเมื่อทุกคนไม่ทำงานเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเริ่มกังวล ทางด้านบาร์บี้ลูกสาวคนเดียวของเขากำลังคบหากับปีเตอร์นักธุรกิจล้มละลายซึ่งแก่กว่าเธอถึง20 ปีเขาต้องการจะแต่งงานกับเธอให้ได้เพราะหวังจะเอาเงินมรดกของเธอมาจ่ายหนี้ภาษีจำนวนมหาศาลช่วงแรกเนี่ยบาร์บี้ไม่รู้จุดประสงค์ของหมอนี่เพราะเธอลุ่มหลงในตัวของปีเตอร์มาจนมันทำให้เธอตาบอดต่อมาในเช้าวันเกิดของบาร์บี้ขณะที่คนใช้หลายคนเข้ามาตกแต่งบ้านเธอจำได้ว่าหนึ่งในนั้นคือลูโชหลานชายของป้าแม่บ้านซึ่งในตอนเด็กๆลูโชก็เคยมาพักอาศัยอยู่ในห้องคนใช้ของคฤหาสน์ในตอนที่ยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยบาร์บี้ชอบแกล้งและสร้างความน่ารำคาญให้กับลูโชอยู่เป็นประจำครับแถมเธอก็แกล้งยั่วยวนเขาด้วยเพราะงั้นลูโชก็เลยไม่ชอบนิสัยของเธอเลยแต่กลับมาที่คนกลางชื่อฮาวีเขาเป็นลูกคนเดียวที่ดูจะสนใจเล็กน้อยในการรับช่วงต่อธุรกิจของพ่อเพราะในเวลาที่เขาไม่ได้ไปปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่บริษัทของพ่อแล้วก็แกล้งทำทีท่าเป็นทำงานอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากคิดไอเดียแปลกๆพิสดารอย่างในเช้าวันนี้เนี่ยเขาเสนอให้พ่อเริ่มทำธุรกิจส่งน้ำมันถึงหน้าบ้านคนอื่นเขามีส่งข้าวส่งพัสดุหมอนี่ก็เลยจะส่งน้ำมันว่างั้นเถอะซึ่งเมื่อคาริมหุ้นส่วนธุรกิจของเจอร์มันได้ฟังแล้วเนี่ยก็ได้เยาะเย้ยเขาครับคิดออกมาได้ยังไงส่วนเจอร์มันผู้พ่อเขาก็แนะนำลูกชายว่ามันติดปัญหาตรงไหนจากนั้นเขาก็อยากให้ลูกได้ทำงานที่มันยากขึ้นเผื่อว่าเขาจะได้มีไอเดียดีๆที่มันใช้ได้จริงเพราะงั้นเขาก็เลยส่งเอกสารให้ลูกชายบอกให้เขาเข้าประชุมสำคัญแทนพ่อในวันพรุ่งนี้จากนั้นก็ตัดมาที่ชาลีลูกคนสุดท้องเขายังเป็นนักศึกษาอยู่แต่เขาก็โดดเรียนแทบทุกวันแถมยังมีเรื่องชู้สาวกับอาจารย์อีกและนี่จึงกำลังจะทำให้เขามีปัญหา ชาลีก็เหมือนกับพี่ๆทั้งสองครับชีวิตแต่ละวันก็โดดเรียนไปปาร์ตี้และใช้เงินพ่อแม่อย่างเปล่าประโยชน์ต่อมาเมื่อเจอมันอยู่ที่บริษัทเขาได้เห็นบิลค่าใช้จ่ายของลูกๆจากเดือนที่แล้วเขาแทบช็อกเลยทีเดียว list รายการแต่ละอย่างมีแต่ของฟุ่มเฟือยไร้สาระทั้งนั้นคาริมเนี่ยเตือนให้เพื่อนทำอะไรสักอย่างปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ซึ่งเจอมันก็ต้องการสั่งสอนลูกๆให้รู้จักวิธีการใช้เงินและความลำบากกว่าจะหาเงินมาได้แต่ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับในบ่ายวันนั้นฮาวีคิดอยากจะไปเที่ยวไมอามี่เขาก็เลยพาเพื่อนๆบินเจ็ตส่วนตัวไปตั้งแต่วันนั้นเลยโดยที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการประชุมที่พ่อฝากให้ดูแลครับต่อมาในตอนเย็นบาร์บี้กำลังสนุกสนานกับงานเลี้ยงวันเกิดของเธอเธอเห็นลูโชอยู่อีกฝั่งของห้องจึงเข้าไปแกล้งโดยขอให้เขาช่วยทำความสะอาดชุดของเธอลูโชถอนหายใจคิดว่าเธอไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลยสักนิดและที่เขายังทนให้เธอแกล้งอยู่ก็เพราะว่าเขาเคารพเจอมันครับเจอมันเป็นเจ้านายที่ดีต่อครอบครัวของเขาและทันทีที่ปีเตอร์เห็นเจอมันเนี่ยหมอนี้ก็รีบเข้าไปหาทันที โดยบอกว่าเขากับบาร์บี้มีเรื่องที่อยากจะคุยกับเจอมันส่วนตัว ดังนั้นทั้งสามจึงเข้าไปคุยกันในห้องทำงานของเจอมันครับ ซึ่งปีเตอร์ก็ไม่รอช้า เขาขออนุญาตเจอมันเพื่อแต่งงานกับบาร์บี้ เจอมันเนี่ยก็เลยถามปีเตอร์กลับว่าเขาจะทำให้ลูกสาวของเขามีความสุขได้ยังไง ในเมื่อปีเตอร์ไม่มีงานทำบาร์บี้ที่หลงปีเตอร์หัวปักหัวปำเนี่ยก็เลยสวนพ่อไปว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อเลี้ยงเธอ เพราะเธอกับปีเตอร์จะใช้เงินมรดกของแม่ เจอมันจึงรู้ได้ทันทีว่าหมอนี่ไม่ใช่คนดี มันต้องการจะเกาะลูกสาวเขากินครับ เขาจึงไม่อนุญาตให้ลูกแต่งงานกับปีเตอร์ แต่ทว่าบาร์บี้ก็ไม่ยอมฟัง เธอลุกออกไปข้างนอก และป่าวประกาศว่าเธอกับปีเตอร์ได้หมั้นหมายกันแล้ว และกำลังจะแต่งงานกันอีกไม่ช้า นี่ทำให้เจอมันหน้าเสีย และกังวลเกี่ยวกับลูกสาวของเขามาก แต่ปัญหาก็เพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อเขารู้ว่าฮาวีทิ้งการประชุมสำคัญที่เขามอบหมาย แถมหลังจากนั้นเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากมหาลัยโดยบอกว่าชาลีเขาถูกจับได้ว่ามีเซ็กกับอาจารย์ และได้ถูกไล่ออกแล้ว ได้ฟังแบบนั้นเจอมันก็เครียดหนักเลยครับลูกทั้งสามสร้างปัญหาพร้อมกันแบบนี้ เจอมันหายใจลำบากและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งเมื่อลูกๆมาเยี่ยมเนี่ยเขาก็เลยแกล้งทำเป็นหัวใจวาย เขาหวังว่าสามพี่น้องจะรู้สึกผิดที่ทำให้พ่อของตัวเองล้มป่วยแบบนี้ แต่ทว่าเขาก็คิดผิดเพราะพวกลูกๆดันเถียงกันถึงเรื่องหนังที่อยากดู ไม่ได้สนใจพ่อว่าจะเป็นจะตายครับ และเมื่อพวกเขาออกไป เจอมันก็เลยตั้งมั่นว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องดัดสันดานลูกๆให้รู้จักชีวิตซะบ้างครับ เขาและคาริมจึงวางแผนที่จะแกล้งเป็นคนล้มละลาย และจะส่งลูกทั้งสามไปอยู่ในสลัมให้พวกเขาได้ทำงานหาเงินเอง ซึ่งต่อมาขณะที่ฮาวิกำลังปาร์ตี้กับเพื่อนเหมือนเคย บาร์บี้อยู่กับเพื่อนของเธอที่ร้านอาหาร ส่วนชาลีอยู่ในชั้นเรียนการทำสมาธิ บาร์บี้พยายามจ่ายเงินของเธอด้วยบัตรเครดิต แต่มันก็ไม่สามารถทำได้ เธอไม่เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนในชีวิต เธอก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ต่อมาในเวลาเดียวกันสามพี่น้องก็ได้รับโทรศัพท์ให้รีบกลับบ้านทันที เมื่อมาถึงบ้านเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ของพวกเขาก็ถูกตัดทำเอางงกันไปหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งทันใดนั้นเหล่าตำรวจและผู้คนก็แห่มาที่บ้านเพื่อทวงหนี้ ซึ่งแน่นอนว่าคนพวกนี้เจอมันก็จ้างให้แสดงตบตาลูกๆครับ ทั้งสามรวมถึงป้าแม่บ้านงงเป็นไก่ตาแตก พวกเขาส่องหน้าต่างเห็นเจ้าหน้าที่ยึดรถของพวกเขาไปด้วย ซึ่งจากนั้นเจอมันก็เข้ามาและบอกให้ทุกคนหนีไปกับเขา พวกเขาปีนกำแพงออกมาหลังบ้าน จากนั้นก็นั่งแท็กซี่หลบไปจากความวุ่นวาย และเมื่อออกมาห่างจากบ้านได้สักพักหนึ่งเนี่ย พ่อก็อธิบายว่าเขาถูกคาริมโกง หมอนั่นหอบเงินบริษัททั้งหมดชิ่งหนีไปทำให้ทางการอายัดทรัพย์สินทั้งหมดของเราไว้จ่ายหนี้ ตอนนี้พวกเราไม่เหลือเงินสักแดงเดียว แถมต้องกลายเป็นแพะรับบาป ถูกทางการตามไล่ล่าในข้อหาฉ้อโกงอีกต่างหาก และเพราะบาร์บี้และฮาวีเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท ตำรวจจึงตามไล่ล่าทั้งสองด้วย หมายความว่าตอนนี้พวกเขาทั้งหมดจะต้องห้ามติดต่อกับญาติหรือเพื่อนๆและต้องใช้ชีวิตเงียบๆหาเลี้ยงตัวเอง สามพี่น้องที่ได้ยินข่าวร้ายเนี่ย พวกเขาเสียใจมาก ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับ ต่อมาเจอมันพาลูกไปที่บ้านเก่าของตา มันอยู่ในชุมชนสลัมครับ บ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่ในรายการทรัพย์สินของบริษัท ทางการจึงไม่รู้ แต่บ้านเนี่ยมันก็เก่าและทรุดโทรมมาก เพราะไม่มีคนอยู่มาหลายสิบปี ทั้งสามคนต่างหวาดผวาที่นี่มาก เพราะตลอดชีวิตเขาเคยพักแต่โรงแรมหรูๆทำให้พวกเขาไม่คิดว่าจะอยู่ที่นี่ได้ ผู้พ่อจึงบอกว่าเราจะซ่อมแซมบ้านหลังนี้ไปด้วยกัน ตามเงินที่หามาได้ เป็นนัยว่าเปลี่ยนบ้านให้ดีขึ้น เหมือนกับเปลี่ยนนิสัยของพวกลูกๆให้ดีขึ้นครับ จากนั้นต่อมาพวกเขากินอาหารจากริมทางแบบตามมีตามเกิด ลูกๆก็ถามนะครับว่าเราจะหาเงินมาใช้ยังไง เจอมันจึงบอกลูกๆให้ออกไปทำงานอย่างจริงจัง เป็นครั้งแรกในชีวิต ให้เรียนรู้ว่ากว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทมันยากแค่ไหน เช้าวันต่อมาเจอมันก็ปลุกลูกๆตั้งแต่เช้าบาร์บี้พยายามอาบน้ำแต่ก๊อกน้ำก็มีแต่น้ำสกปรกสีน้ำตาลเข้มเธอจึงเลือกใช้เจลล้างมือแทนเพื่อฆ่าเชื้อตามร่างกายส่วนฮาวีเขาไปหาเพื่อนๆแก๊งปาร์ตี้ของเขาเขาขอเงินจากเพื่อนๆโดยสัญญาว่าจะคืนเงินให้ทันทีที่ทางการคืนทรัพย์สินให้แต่ถ้าว่าคนพวกนี้ปฏิเสธที่จะช่วยฮาวีในเมื่อไม่มีเงินพวกนี้ก็ไม่นับว่าฮาวีเป็นเพื่อนครับกลับมาที่บาร์บี้เธอโทรหาปีเตอร์และบอกเขาว่าต้องเลื่อนงานแต่งงานออกไปซึ่งเมื่อปีเตอร์ได้รู้ถึงสถานการณ์ของครอบครัวบาร์บี้บอนนี่ก็อารมณ์เสียมากเพราะมันจะไม่ได้ใช้เงินมรดกของบาร์บี้แล้วและมันก็ตัดสายเธอไปในตอนที่เธอจะขอเงินช่วยเหลือและชาลีเขาเป็นคนเดียวที่ออกไปหางานทำเขาไปตามที่พ่อขอและเขาก็ได้งานที่ธนาคารอย่างง่ายดายจากเส้นสายที่พ่อมีเจ้านายของเขาเธอหงุดหงิดชาลีมากเพราะตำแหน่งงานนี้ควรจะเป็นของหลานสาวเธอเธอขู่ว่าจะเล่นงานเขาทันทีถ้าหากชาลีทำพลาดตกเย็นเหล่าสมาชิกในครอบครัวกลับมารวมกันอีกครั้งพวกเขานำเงินที่หามาได้มาส่งให้พ่อโดยผู้พ่อจะเป็นคนเก็บออมเงินให้ทั้งหมดซึ่งบาร์บี้หาเงินได้มากที่สุดครับแต่ไม่ใช่เพราะจากการทำงานปรากฏว่าเธอขายนาฬิกาที่ฮาวิให้เป็นของขวัญครู่ต่อมาแม็กกี้และลูโชหญิงรับใช้ผู้ซื่อสัตย์มาที่บ้านเพื่อช่วยพวกเขาเธอยังหาเสื้อผ้ามาให้พวกเขาได้เปลี่ยนอีกด้วยจากนั้นลูโชก็ทำการแกล้งหยอกล้อบาร์บี้ล้างแค้นที่เธอเคยทำกับเขาแต่สุดท้ายเพื่อเห็นแก่ป้าเขาจึงยอมหยุดและช่วยหางานให้เธอโดยบอกบาร์บี้ว่าร้านอาหารที่เขาทำงานอยู่กำลังต้องการพนักงานเสิร์ฟอยู่พอดีและก่อนที่ป้าหลานกำลังจะกลับฮาวีก็ถามลูโชว่ามีงานอะไรให้เขาทำไหมซึ่งฮาวีก็ได้เป็นคนขับรถโดยสารครับวันแรกทุกอย่างดูจะเป็นไปด้วยดีจนกระทั่งมีรถคันหนึ่งขี่ตัดหน้าเขาเพื่อแย่งเติมน้ำมันแถมมอนี่ยังเยาะเย้ยใส่ฮาวีอีกด้วยส่วนทางด้านบาร์บี้เธอไปที่ร้านอาหารพร้อมกับนาโชและเธอก็รู้สึกขยะแขยงที่เห็นเชฟถุยน้ำลายใส่อาหารของลูกค้าจากนั้นเธอถูกบังคับให้เปลี่ยนเป็นชุดพนักงานในห้องล็อกเกอร์ที่ใช้ร่วมกันเมื่อเธอหันไปโวยวายลูโชที่ให้เธอมาทำงานนี้เขาก็บอกว่าคนอย่างเธอเหมาะกับที่นี่ที่สุดแล้วที่นี่แหละจะเป็นที่ดัดสันดานของเธอครับและเมื่อเวลาผ่านไปเหล่าพี่น้องก็เริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่ต้องทำอาหารทำความสะอาดด้วยตัวเองแถมการแข่งรถแข่งทำเวลาเพื่อแย่งลูกค้าของฮาวิกับคู่อริยังคงดำเนินต่อไปหลายสัปดาห์และวันหนึ่งเขาพยายามแข่งกันไปยังจุดจอดรถและสุดท้ายฮาวิก็แพ้ ทางด้านบาร์บี้เธอไม่เก่งในการเป็นพนักงานเสิร์ฟซึ่งเธอมักจะเถียงกับลูกค้าที่ทำตัวหยาบคายใส่เธอและนั้นก็ทำให้พวกเขาลุกออกไปโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินเลยแถมเธอก็ยังโดนลูกค้าในร้านรุมปาอาหารใส่จนเธอสภาพดูไม่ได้กันเลยทีเดียววันหนึ่งชาลีทำงานผิดพลาดเจ้านายจึงเรียกเขาไปที่ห้องทำงานของเธอชาลีก็คิดว่าตายละถูกไล่ออกแน่ๆแต่กลับกลายเป็นว่าเธอหลงใหลในตัวหนุ่มคนนี้และให้เขามีเซ็กกับเธอเพื่อชดเชยความผิดซะอย่างนั้นกลับมาที่บาร์บี้เธอต้องทำความสะอาดร้านเมื่อร้านปิดแต่ลูโชเนี่ยก็ยั่วโมโหเธอประจำและเมื่อเธอกลับมาบ้านเธอกินอาหารเพียงเล็กน้อยและเดินเอาจานเข้าไปในห้องน้ำผู้พ่อบังเอิญเห็นเขาจึงได้รู้ว่าบาร์บี้เทอาหารทิ้งและพยายามอ้วกเพื่อรักษาน้ำหนักเขาตกใจมากที่รู้ว่าเธอทำมาตั้งแต่มหาลัยแล้วและเธอก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคบูลิเมียเมื่อไม่กี่ปีก่อนบาร์บี้ก็ประชดใส่พ่อโดยบอกว่าเขาไม่มีเวลาให้ลูกๆเลยเธอเลยไม่คาดหวังว่าจะให้เขาดูแลในเวลาต่อมาบาร์บี้ก็ไปที่ตลาดยามเช้ากับลูโชเพื่อจะหาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารครับเขายังพาเธอลองชิมอาหารต่างๆจนทำให้ทั้งคู่เริ่มมีความผูกพันกันตัดมาที่สนามกอล์ฟปีเตอร์บอกกับเพื่อนว่าเขาอดแต่งงานกับบาร์บี้แล้วแล้วก็เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเธอรวมถึงเรื่องที่คาริมหอบเงินหนีไปแต่เพื่อนของปีเตอร์เนี่ยก็ไม่เชื่อเพราะบังเอิญเห็นคาริมเดินเข้ามาจากข้างหลังพอดีปีเตอร์ก็เลยเริ่มสงสัยว่าทุกอย่างมันแปลกๆเขาจึงเริ่มทำการสืบหาความจริง ทางด้านฮาวีเขาก็เห็นคู่อริของเขากำลังคุยกับเพื่อนอยู่ฮาวีเข้าไปหาเรื่องทันทีและจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มชกต่อยกันแต่ในระหว่างที่ซัดกันนัวเนี่ยฮาวีก็ได้เห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่หมอนี่ทำหล่นและบังเอิญว่ามันเป็นเล่มเดียวกับที่ฮาวีชอบอ่านครับต่อมาทั้งสองจึงสงบศึกและได้นั่งพูดคุยเปิดใจกันนั่นทำให้ฮาวีรู้ว่าหมอนี่มีนิสัยหลายๆอย่างเหมือนเขารวมถึงมีความฝันที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองครับเพราะงั้นฮาวีก็เลยชวนเขามาเป็นหุ้นส่วนกันไม่กี่สัปดาห์ต่อมาทางครอบครัวก็มีรายได้มากขึ้นจนเริ่มซื้อของมาตกแต่งซ่อมแซมบ้านได้มากขึ้นซึ่งในขณะนั้นเองเจอมันก็ได้รู้ว่าฮาวีมีปัญหาในการสะกดคำพูดและอ่านหนังสือไม่ค่อยออกฮาวีจึงบอกว่าเขาเป็นโรคดิสเล็กเซียและเคยเข้ารับการบำบัดแล้วเจอมันถึงกับช็อกเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแต่ฮาวีก็บอกว่าพ่อไม่รู้ได้ยังไงในเมื่อพ่อเป็นคนจ่ายค่ารักษาให้เขาแสดงว่าพ่อไม่ใส่ใจลูกๆเลยนี่จึงทำให้เจอมันรู้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่เคยเป็นพ่อที่ดีเลยลูกๆโตมาเป็นแบบนี้ก็เพราะเขาเจอมันจึงตั้งมั่นว่าจะรักและดูแลลูกๆให้ดีกว่านี้เขาจะไม่ทำผิดพลาดอีกจากนั้นวันเวลาก็ผ่านเลยไปเรื่อยๆฮาวี่มีความสุขกับสังคมใหม่ๆบาร์บี้ก็สนิทสนมกับลูโชขึ้นเรื่อยๆแถมเธอก็ได้กลายเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ดีจนได้รับทิปมากมายจากลูกค้าส่วนชาลีก็ถูกเจ้านายเรียกเข้าไปกินตับเป็นประจำและเมื่อวันหยุดทั้งครอบครัวก็จะช่วยกันต่อเติมซ่อมแซมบ้านหลังนี้แต่มาที่ร้านอาหารเจ้าของร้านจัดงานเลี้ยงประจำปีให้กับพนักงานของเขาบาร์บี้กับลูโชเต้นรำด้วยกันและก็จูบกันในที่สุดทางด้านปีเตอร์มาที่บ้านเพื่อเจอกับเจอมันปีเตอร์บอกว่าเขารู้ทุกอย่างแล้วเกี่ยวกับเรื่องโกหกของเจอมันและขู่ว่าจะบอกความจริงกับลูกๆของเขาซะซึ่งเจอมันก็กลัวลูกๆจะเกลียดเขาเจอมันจึงถามว่าปีเตอร์ต้องการอะไรแต่ทันใดนั้นบาร์บี้ก็กลับมาถึงและดีใจที่ได้เจอกับปีเตอร์ปีเตอร์จึงบอกกับสามพี่น้องว่าคาริมกลับมาแล้วพร้อมกับเงินและทางการก็ปลดล็อกทรัพย์สินให้แล้วด้วยซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมและบ้านหลังเดิมได้ครับนั่นทำให้สามพี่น้องดีใจสุดๆไม่รอช้าพวกเขาก็เตรียมตัวกลับคฤหาสน์ทันทีเจอมันเดินตามมาเงียบๆเขาไม่สามารถโต้เถียงอะไรได้เพราะเขาถูกปีเตอร์แบล็กเมย์และก่อนกลับเนี่ยบาร์บี้ก็ได้เจอกับลูโชข้างนอกเธอจึงต้องจำใจบอกลาเขาเพราะเธอเชื่อว่าปีเตอร์ก็มาช่วยครอบครัวของเธอให้กลับมาเป็นปกติได้แถมเธอก็เคยพูดไปแล้วว่าจะแต่งงานกับเขาเธอจึงไม่สามารถทิ้งปีเตอร์เพื่อมาคบกับลูโชได้วันต่อมาเจอมันไปที่บริษัทเขาขอวิธีแก้ปัญหาจากคาริมเขาต้องการเก็บความลับไว้ไม่ให้ลูกๆรับรู้และจะไม่ยอมให้บาร์บี้แต่งงานกับปีเตอร์ไอ้สารเลวนั่นเด็ดขาดแต่อีกทางด้านหนึ่งบาร์บี้เริ่มลองชุดเจ้าสาวเธอไม่มีความสุขเลยที่จะแต่งงานกับเขาแต่เธอก็ต้องจำใจเพราะเธอรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณปีเตอร์ต่อมาเจอมันและคาริมเรียกให้ปีเตอร์มาหาโดยเจอมันจะเสนอเงินให้ปีเตอร์เพื่อให้มันออกไปจากชีวิตของบาร์บี้แต่ถ้าว่าปีเตอร์มันก็ยืนกรานว่าจะแต่งงานกับเธอและบังคับให้เจอมันเซ็นสัญญาที่ระบุว่าสามีของบาร์บี้สามารถใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้จากกองมรดกของเธอซึ่งเจอมันก็ได้แต่จำใจเซ็นและหวังไว้ในใจว่าบาร์บี้จะไม่เลือกหมอนี่เป็นสามี และจากนั้นเจอมันไปเจอกับแม็กกี้ป้าแม่บ้านเขาเล่าความจริงทั้งหมดให้เธอฟังเธอจึงแนะนำให้เขาบอกความจริงกับลูกๆเพราะยิ่งเขาปิดบังไว้นานเท่าไหร่พวกเขาก็จะยิ่งใช้เวลานานในการให้อภัยเขาเจอมันเชื่อเธอครับเขาจึงตัดสินใจจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่เขาก็ไม่รู้ว่าอีกด้านหนึ่งปีเตอร์กำลังเร่งให้ลูกสาวของเขาไปจดทะเบียนสมรสด้วยกันมันบอกว่ามันไม่อยากรออีกแล้วบาร์บี้ประหม่าเธอไม่แน่ใจว่าเธอต้องการจะแต่งงานกับหมอนี่หรือเปล่าแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไปที่ศาลากลางกับปีเตอร์เพื่อจดทะเบียนสมรสส่วนเจอมันเขาโทรหาลูกชายและขอให้พวกเขามาเจอเขาทันทีแต่เมื่อเขาโทรหาบาร์บี้ปีเตอร์ก็รับสายแทนและตัดสายไป เจอมันจึงติดต่อไปที่เพื่อนของบาร์บี้และทำให้ได้รู้ว่าเธอกำลังจะไปจดทะเบียนสมรส ไม่รอช้า เจอมัน ฮาวีและคาริม รีบไปรับชาลี และตรงมาที่ศาลากลางเพื่อช่วยลูกสาว ซึ่งพวกเขาก็มาทันเวลาก่อนที่บาร์บี้จะเซ็น จากนั้นเจอมันก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ลูกๆฟัง เขาไม่เคยล้มละลาย เขาโกหกเพราะเขาต้องการให้ลูกๆรู้ว่าการหาเงินมันยากแค่ไหน ว่าแล้วคาริมก็ซัดปีเตอร์หงายคว่ำลงไป เจอมันก็บอกต่อว่าปีเตอร์ต้องการเพียงแค่เงินของบาร์บี้ มันไม่ได้รักลูกจริง ๆ ซึ่งหลังจากที่ลูกทั้งสามได้รู้ความจริงเนี่ย พวกเขาก็โกรธพ่อมากที่โกหกพวกเขา พวกเขาเดินจากพ่อไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากนั้นสามพี่น้องก็มานั่งที่ป้ายรถเมล์และคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ ซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็เลือกจะกลับไปอยู่บ้านเล็กๆ หลังโทรมๆพวกเขาจะหาเงินด้วยตัวเองไม่พึ่งเงินจากพ่อและจากกองมรดกอีกต่อไป โดยฮาวิกับเพื่อนตัดสินใจทำธุรกิจล้างรถ และตอนที่เพื่อนเก่าของเขาพยายามจะมาคืนดี เขาก็ไม่สนใจพวกนี้อีกต่อไป บาร์บี้กลับไปทำงานที่ร้านอาหาร และเธอก็เลือกลูโช คนที่เธอรักและรักเธอจริง ๆ ส่วนชาลีคบกับสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน และกำลังมีความสุขมาก ต่อมาในวันเกิดของบาร์บี้เหล่าเพื่อนๆและพีๆทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านเพื่อสังสรรค์กัน เมื่อมีคนมาเคาะประตู และบาร์บี้ก็เปิดประตูออกไปได้เจอกับพ่อของเธอ เขามอบดอกไม้ให้และอวยพรวันเกิดให้เธอ ซึ่งขณะที่เขากำลังจะจากไปสามพี่น้องก็เรียกให้พ่อเข้าไปข้างในเพื่อเฉลิมฉลองด้วยกัน และนั่นก็ทำให้ครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แถมบ้านหลังนี้ก็ถูกซ่อมแซมจนเป็นบ้านที่สวยงามน่าอยู่ เปรียบเสมือนกับนิสัยของทั้งสามที่กลับตัวเป็นคนดีครับ โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไปที่ 7.3 คะแนน และ Rotten Tomato ที่ 84%